มีวันนึงไปเดินพารากอนลับตาแล้วก็ไปเห็น สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel FitJungMae อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาเมาท์มอยเรื่องชีวิตตอนเราเป็นแอร์นะคะ เคยบินแล้วก็ไปไปมาๆระหว่างยุโรปกับอเมริกาบ่อยๆ ความชอบส่วนตัวของจินนี่ก็คือการเข้า Supermarket คือเพื่อนๆเขาก็จะไปเที่ยวไป Korean Town ไปกินของอร่อย ที่อเมริกาเนี่ยเขาจะมีความหลากหลายเรื่องอาหาร อาหารจีน อาหารเกาหลี อาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็เยอะ แต่ว่าที่หากินได้ง่ายมากๆ แล้วก็แบบราคาไม่แพงก็คือจะเป็น junk food เบอร์เกอร์พิซซ่าหรือว่าจะเป็นอะไรที่แบบต้อง portion ใหญ่ๆ จานใหญ่ๆ สมมติเราอยากกินอาหารไทยใช่ไหมกะเพราจานนึงก็จะจานใหญ่มากประมาณแบบ หกเจ็ดร้อย บาท อาหารที่มันไม่ healthy เท่าไหร่อ่ะมันก็จะราคาถูกคือแพงกว่าบ้านเรานะ แต่ว่าเทียบกันแล้วกับพวกอาหารที่ healthy หรือเป็นพืชผักต่างๆอ่ะที่นู่นก็คือจะถูกกว่า ทีนี้เราก็เลยไปค้นพบ Supermarket ที่หนึ่งชื่อว่า Whole Food Market สวรรค์ของนักช็อปแบบสายอาหารอย่างเรานะคะทีนี้เคยใช้เวลาอยู่ใน Whole Food Market นานมากอ่ะสี่ชั่วโมง เพราะอะไรตอนนั้นคือเราเริ่มแบบลดน้ำหนักได้แล้วก็อินกับเรื่องการกินอาหาร healthy อาหารคลีนอะไรเงี้ยก็ไปไล่ดูจ้ะฉลากโภชนาการทุกอย่างไล่อ่านแล้วแบบยิ้มมีความสุขว่าโอ้นี่ฉันกำลังได้ช้อปปิ้งสิ่งที่ดีมากอยู่ในแหล่งแห่งความออร์แกนิก เป็นครั้งแรกที่ได้ยินคำว่าออร์แกนิก อย่างเวลาไปซุปเปอร์ที่ไทยใช่ไหมมันก็จะแบบทุกอย่างใส่ถุงพลาสติก แล้วก็วางเรียงกันบน shelf แต่ที่นู่นคือเขาจะลดการใช้พลาสติก ด้วยการเอาผักสดๆมาตั้งเรียงกันบนชั้นวาง แล้วก็ไม่มีการใส่ถุงอะไรเลย กล้วยมาเป็นหวีๆเลยก็คือแบบห้อยอยู่กับราวด้านบน ซึ่งแบบก็คือใครจะหยิบก็หยิบมาแล้วก็มาสแกนที่จ่ายเงิน แล้วการจัดระเบียบคือดีมากๆ เรียกได้ว่าแบบเหมือนเป็นห้างทั้งห้างแต่เต็มไปด้วยของกินน่ะเขาก็จะแบ่งเป็นแผนกผักสดผักผลไม้ แผนกปลาก็คงเหมือนบ้านเราอ่ะมีคนยืนแล่ปลาอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นแผนกพวกวิตามินเสริม อีกอันที่ชอบมากคือกาแฟบดเป็นกาแฟแบบกระสอบเลยแล้วก็เราเลือกพันธุ์เองแล้วก็มาให้เขาบดให้มีเครื่องบดหรือว่ามันจะมีเครื่องอัตโนมัติให้เราบดเองก็ได้ และที่ชอบไปเล่นที่สุดก็คือ เครื่องบดเนยถั่ว เขาจะมีถั่วทุกประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นอัลมอนด์วอลนัทพิสตาชิโอถั่วทุกอย่างเลย ใส่แบบโถใหญ่ๆเอาไว้อะเปิดหมุนวาล์วให้มันหล่นลงมา ออกมาแล้วก็ถ้วยไปรองเหมือนไอติมเลยอะเป็นเนยถั่วร้อนๆสดๆที่เราทำเอง แล้วก็ชั่งน้ำหนักจ่ายเงินอะไรเงี้ยคือมีความสุขมากคือแบบโอ้นี่มันอะไรกันอยากจะอยู่ที่นี่ไปตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็พอกลับมาก็ติดกันกินอาหารแบบเลือกหน่อยอ่ะผักผลไม้กินดีหน่อยออร์แกนิกหน่อย ตอนนั้นไม่ค่อยเข้าใจ concept ของเขาออร์แกนิก ทีนี้ออร์แกนิกของบ้านเราก็ถ้าไม่ได้รับตรา Usda นี่คือไปศึกษามาเพิ่ม ยู เอส Department of Agriculture ก็จะเป็นเหมือนตรารับรองความออร์แกนิก คือแสดงว่าผ่านมาตรฐานเขาแบ่งเป็น สาม อย่างคือ ถ้าออร์แกนิกในฟาร์มที่ปลูกผักเลี้ยงสัตว์หรือว่าไข่มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือได้รับรองไปเลยว่าเป็นแบบ Usda ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งใครจะได้นี่คือถือว่ายากมาก ลดหลั่นลงมามันก็จะสมมติ เจ็ดสิบ ห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะแบบมีบางวัตถุดิบนะ some ingredient นะที่ใช้ของออร์แกนิก แล้วก็จะมีประเภทที่ สาม คือแบบลงมาต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือแบบว่าเออมีใช้บ้าง ใช้วัตถุดิบบางอย่างน้อยๆ ที่แบบยังเป็นออร์แกนิกอยู่บ้าง มีขอแตะยื่นขาครั้งหนึ่งเข้าไปแตะคำว่าออร์แกนิก คือถ้าบอกว่าใครได้ตราละ Usda นี่จะต้องแบบเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอะไรเงี้ย ต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบหลายอย่าง ต้องไม่ใช้ยาฆ่าแมลง อันนี้คือแน่นอนอยู่แล้วสารเคมีต่างๆ แล้วก็ไม่ใช้มูลสัตว์ด้วยนะ ถ้าบอกว่า strict จริงๆจะไม่ใช้มูลสัตว์ด้วย แล้วก็จะไม่มีการฉายแสงฆ่าแมลงด้วยการฉายแสงรังสีทั้งหลายอะไรเงี้ยจะไม่ใช้เด็ดขาด ที่อเมริกาเขาจะซีเรียสเรื่องการตัดต่อพันธุกรรม พืชผักทั้งหลายคือห้าม คือถ้าผ่านกฎพวกนี้ได้คือตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีก คือดินบริเวณรอบๆที่ปลูกจะต้องไม่มีการใช้สารเคมีภายในแบบพื้นที่เท่าไหร่ก็จะซีเรียสถึงขั้นนั้น กลับมาเราก็แบบลืมสิ่งนั้นไปแล้วก็เออเอาเท่าที่เราหาได้ในไทยเพราะว่าบ้านเราก็คือพืชผักมันเยอะอยู่แล้ว ผักผลไม้ตลาดสดก็กินได้อะแค่เอามาล้างนั่นเองแล้วคงคิดว่าเออมาอยู่เมืองไทยถ้ามี Usda คงราคาแพงมากแน่ๆ ปรากฏมีวันนึงไปเดินพารากอนไป Supermarket ไปแบบแผนกผัก แล้วเราก็อุ๊ยตาเราก็ไปเห็นยี่ห้อหนึ่งที่ชื่อว่า King Organic ฮัชชามีตรา Usda อยู่บนฉลากของเขา ก็เลยไป search ว่า King Organic คือใครอะไรยังไงอะไรเงี้ยเฮ้ยเขามีฟาร์มที่อำเภอแม่วางแล้วก็อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ เขาสนับสนุนชาวท้องถิ่นน่ะเป็นเป็นแบบเหมือนชาวเขาท้องถิ่นที่อยู่บนพื้นที่ต้นน้ำสนับสนุนให้ชาวบ้านท้องถิ่นเหล่านั้นเขามีอาชีพปลูกผักที่เป็นออร์แกนิกอินทรีย์ปลอดสารและสนับสนุนชาวบ้านจริงๆ ยิ่งอินเข้าไปใหญ่นี่คือถ้าอะไรไม่ดีจริงคือจินนี่ไม่กินแน่นอนนะคะแล้วพอไปดูราคาไม่ได้แพงแล้วมันเทียบกันแล้วกับสุขภาพที่สะสมความแบบสารเคมีทั้งหลายบางทีผักถ้าอยู่นานอ่ะเขาก็ต้องพ่นสารเขาก็ต้องดูแลให้แบบไม่เกิดการแมลงมากินหรือว่ามีรูหรือว่าดำหรือว่าเหี่ยวเร็วอะไรเงี้ยแต่นี้แปลกมากคือเอามาเก็บในตู้เย็นเป็นอาทิตย์เลยอ่ะผักบางอย่างก็ยังไม่ได้เหี่ยวอะไรคงมีกระบวนการในการดูแลอย่างดีมากๆแล้วไม่ได้มีแค่ผักนะผลไม้อะไรเขาไปดูในเว็บ King Organic นะคะจะมีทุเรียนข้าวสารไม่ว่าจะเป็นข้าวขาวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องก็เป็นแบบปลอดสารทั้งหมดก็มีพวกน้ำสลัดด้วยเขามีน้ำสลัดแบบที่ทำสำเร็จออกมาขายและกิมจิออร์แกนิกก็คือทำมาจากผักกาดแล้วก็ไชเท้าแล้วก็ผักทั้งหลายที่เป็นออร์แกนิกแล้วพอช่วงโควิดไปใช่ปะก็ไม่ได้ไม่ได้ไปซื้อก็เออไม่เป็นไรก็กินเท่าที่ได้เท่าที่มีในบ้านเราอะไรเงี้ยแบบแถวบ้านในตลาดแล้วล่าสุดก็ค้นพบว่าอ้าวเขามีส่งให้ถึงบ้านเป็น Delivery เราคือชอบลดราคาเก่งอ่ะเดี๋ยวก็ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวก็ใส่โค้ดนู่นนี่ก็เลยสั่งก็ใส่รถตู้เย็นมาเลยแล้วเอาเปิดกล่องออกมาคือแบบทุกอย่างห่อกันกระแทก wrap มาอย่างดีความสุขของการได้กินผักอ่ะมันคือการไม่ต้องล้างเยอะไม่ต้องล้างนานบางทีถ้าเรากลัวสารเคมีมากเราก็ล้างผักมันก็เหี่ยวมากแล้วเราก็แบบอ๋อขี้เกียจไปซื้อกินดีกว่ารู้สึกว่าอยากจะบอกต่อทุกคนว่าเออเรามีแบรนด์ผักของไทย ผลิตโดยคนไทยที่สนับสนุนชาวบ้านท้องถิ่น แต่ได้รับตราระดับ Usda อเมริกา ไม่ใช่ง่ายๆที่จะได้มา เขาต้องผ่านการตรวจสอบกี่ขั้นตอนน่ะแล้วคือเขาปลูกที่บ้านเรานี่เองบนดอย อยากไปเที่ยวดอยเลยค่ะ ถ้าแบรนด์ได้ยินก็คือฝากด้วยนะคะ อยากไปดูวิธีการปลูกของเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบมีความสุขมากๆ อันนี้คือความอินส่วนตัว นั่นแหละทั้งหมดทั้งมวลจุดประสงค์ก็คือจะเล่าให้ฟังว่าเออเออบ้านเราเนี่ยก็ก็เริ่มสนับสนุนการกินผักมากขึ้น ความออร์แกนิกก็เริ่มเข้ามาแต่อยากให้ทุกคนตรวจสอบดีๆว่าออร์แกนิกจริงๆหรือเปล่า หรือว่าแค่ใช้ some ingredient ออร์แกนิกหรืออะไรอย่างเงี้ย กินไปปุ๊บมันก็จะได้สุขภาพดีไม่พอ เราจะได้สนับสนุนให้เขามีอาชีพกันด้วยอันนี้สำคัญจะยิ่งกว่าสุขภาพที่ดีของเราอีกนะคะ นอกจากการรีวิวผักแล้วนะคะ ใครอยากเห็นเจนนี่พูดถึงการกิน การใช้ชีวิตก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ในช่อง FitJungMae นะ และอย่าลืมกดไลค์แชร์และ subscribe เข้ามาด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ